เช้ามื้อนี้สดใสค่ะ สิไปตัดเอาลิ้นจี่มา เอามาส่งให้ญาตินะคะ แล้วก็เก็บไว้กินอีกเพราะว่า ลิ้นจี่ชุดนี้มันแก่แล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าฝนตกมาใส่แล้วมันสิแตก ก็เลยเตรียมตัวมาตัดลิ้นจี่ตอนเช้าค่ะ เจ็ดโมงกว่าแล้วค่ะ แดดกำลังออก ถ้าสายกว่านี้ก็ฮ้อนค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งต้นที่หนูสิตัดนะคะ ปีนี้ลิ้นจี่นครพนมบ่เป็นราคานะคะ ก็เลย บ่ได้ มีคนมาติดต่อซื้อนะคะ ก็เลยบ่ได้ขาย เอาไว้กินเองก็ได้ค่ะ เพราะว่าแนวไหนชีวิตประจำวันก็ซื้อมากไม้มากตอกกินอยู่แล้วนะคะ เบิ้งนี่ต้นนี้ค่ะ สีของลิ้นจี่ แดงเข้มกำลังดีคือหวานแล้วนะคะ หวานฉ่ำแล้ว เดี๋ยวเอาต้นนี้ไปก่อน เพราะว่าส่วนมากมันร่วงแล้วนะคะ ร่วงลงพื้นแล้ว พวก หนอนเจาะ มีหนอนมีมดนะคะ มาเจาะมัน ว่าบ่ได้ฉีดพ่นยา ฆ่าแมลงนะคะ ก็เลยมี ศัตรูพืชตามธรรมชาติ เพราะว่าเจ้าของกินเองนำนะคะ ก็เลย บ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะคะ เห็นไหมคะ ลิ้นจี่ที่สวนค่ะ อุ้ยมดเยอะ นั่งผิดที่แล้ว นพหนึ่ง เนื้อหวานกรอบ จะกินให้เบิ่งค่ะ แต่ลูกนี้ผสมบูรณ์นะคะ ปีนี้ผมบ่ได้บำรุงนะคะ เลยทำให้เนื้อบ่เยอะค่ะ ปีหน้าเอาใหม่ อืม หวาน มีเก็บ และอีกต้นข้างเคียงนะคะ ถ้าหวานแนวนี้ก็คือ เอาไว้กินเองค่ะ ตัวนั้นผลบ่ค่อย บ่ค่อยง่ายนะคะ พอเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะคะ หนูสิบำรุงต้นนะคะ ด้วยการเอาปุ๋ยคอกมาใส่ ใส่น้ำมักจุลินทรีย์นะคะ เพื่อตอนกิ่ง ปีที่แล้วหนูตอนกิ่งแต่ว่าหนูบ่มาตัด เพราะว่า หนูติดภารกิจ ไปจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ปีนี้ก็เลยคิดว่าต้นนี้น่าจะเป็นต้นพันธุ์ที่ดี ดูจากนี่ค่ะ ใบนะคะ เขียวใหญ่ นี่ขนาดว่าปุ๋ยบ่ค่อยได้บำรุงใส่ปุ๋ยอะไรนะคะ แล้วต้นนี้รสชาติดีค่ะ ผลใหญ่ เอาค่ะ เก็บเกี่ยวกัน